สวัสดีในวันที่สองของการเดินทางนะครับ หลังจากที่ออกมาจากเขาอีโต้แล้วลุงแหวงก็ได้เดินทางมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เพื่อมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามจังหวัดชัยภูมิ ลุงแหวงก็ได้เก็บภาพบรรยากาศในระหว่างเดินทาง และวิวทิวทัศน์สองข้างทางของเขาใหญ่มาฝากเพื่อนๆกันครับ โตยก้นลุงแหวงไปครับ ลุย
ถึงด่านเก็บค่าผ่านทางแล้วครับ ก่อนเราจะผ่านเข้าไปในเขตอุทยาน เราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม เป็นเรื่องธรรมดา ต้องเสียค่าธรรมเนียมตามระเบียบของเขาเนาะคนเดียวครับ ฮะ ยังยังยังอย่าเพิ่งถึงเลยเหลืออีกห้าปี <laughs> ยังไม่อยากถึงเท่าไหร่ครับ หกสิบบาท ยังยังไม่อยากใช้สิทธิ์นั้น <laughs> เสียค่าธรรมเนียม เจ้าหน้าที่ถาม บอกว่าอายุถึงหกสิบหรือยังคะ <laughs> ลุงแหวงยังไม่อยากถึง ถ้าถึงหกสิบแล้วเราเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานนี่ครับ แต่ยังไม่อยากใช้สิทธินั้น อีกห้าปีค่อยใช้อ้าวนี่ครับ ดูวิวสองข้างทางของเขาใหญ่ครับ พี่ลูกพี่เขาทักทาย โอ้โห รถคันบักเอฟเลย โอ้เจอแล้วครับ เก้ง เก้งเจ้าถิ่น สามตัวเลยเมฆฝนก้อนมันเริ่มมาแล้ว ไม่รู้ลุงแหวงจะรอดไหมนะฝน ทางมันหลอกตานะ เหมือนจะไม่ชันนะ แต่เจ้าแวนแวนคันนี้ก็ต้องลดเกียร์ลงมาเหลือเกียร์สองเกียร์สามหรือบางจังหวะก็ต้องเกียร์หนึ่งทำไมงั้นขึ้นไม่รอด แรงน้อยร้อยสห้า โอ้ เวลาขับรถผ่านป่าเขานี่มัน ไม่ว่าจะมาช่วงฤดูไหนนะครับเนาะ อากาศมันจะเย็นชื่นอกชื่นใจตลอด ดูถนนแล้ว ต้องขับขี่อย่างระมัดระวังอ่ะ เพราะมันมีตะไคร่สีเขียวๆขึ้น จับ อาจจะลื่นได้ถ้าเราไม่ระวังดีๆอ่ะ ดูดิ โอ้โห ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้เนาะ ถนนมันจะเปียกชื้นอยู่ตลอด ตะไคร่จับเป็นกลุ่ม สีเขียวเป็นกลุ่มๆก้อนๆเลย ความเร็วก็ใช้ได้ประมาณสักสี่สิบกิโลเมตรสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับท่านผู้ชม เอาบรรยากาศสีเขียวๆ เขียวชอุ่ม เย็นตาเย็นใจมาฝากเพื่อนๆชาวโลกกันครับ เจอทัวริ่งด้วยกันทักทายซะหน่อย เฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้ว ฝูงริงฝูงริง ฮัลโหล สวัสดีพวกพวก ไม่กลัวรถเหยียบเหรอ น้ำตกเหวนรก เราจะไม่แวะครับน้ำตก เรารีบไป เดี๋ยวจะไปถึงที่นู่นค่ำ เอาบรรยากาศสองข้างทางก็พอละ เขาใหญ่เรามาได้ทั้งปีมาเที่ยวตอนไหนก็ได้ แต่ว่าทุ่งดอกกระเจียวมันมีปีละครั้ง เพราะฉะนั้น เราก็ไปทุ่งดอกกระเจียวก่อน เดี๋ยวถ้าเราแวะแล้วมันจะใช้เวลาเยอะอาจจะไปถึงค่ำมืดได้ โอ้ เนินนี้สวยครับท่านผู้ชม แสงมาพอดีเลย กำลังสวยกำลังสวย โอ้โห เนินนี้ก็สวย โอ้โห เปิดจังหวะนครราชสีมา
และแล้วก็มาถึงทางออกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งอำเภอปากช่อง เพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามจังหวัดชัยภูมิกันต่อไปครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็ไปพบไปเจอกันใหม่ที่ทุ่งดอกกระเจียวป่าหินงามชัยภูมิครับ สวัสดีครับ